คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอม ทักษิณจะเชื่อใคร ระหว่างกองเชียร์กับกองแฉ นักกฎหมายฝั่งกองเชียร์บอกว่าทักษิณรับโทษจำคุกไปแล้ว ฉะนั้นไม่ต้องกลัว 13 มิถุนายนนี้ เป็นไปไม่ได้ที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง จะมีคำสั่งให้กลับไปติดคุกซ้ำ ศาลไม่มีอำนาจทำเช่นนั้น นรินท์พงศ์ จินาภักดิ์ นายกสมาคมทนายความแห่งประเทศไทย แบกสมาคมทนายความมาการันตีเองเลย ว่าที่ศาลใช้อำนาจไต่สวนกรณีการส่งตัวอดีตนายกทักษิณไปพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ จึงไม่ได้เป็นการใช้อำนาจตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 246 หากแต่เป็นการใช้อำนาจของศาลเองตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 89 ความว่า หมายขังหรือหมายจำคุกต้องจัดการให้เป็นไปตามนั้นในเขตของศาลซึ่งออกหมาย เว้นแต่บัญญัติไว้เป็นอย่างอื่นในประมวลกฎหมายนี้หรือกฎหมายอื่น เมื่อความปรากฏตามที่มีผู้ร้องว่าอดีตนายกทักษิณมิได้ถูกจำคุกตามหมายจำคุกของศาลจึงต้องมีการไต่สวน หากการไต่สวนได้ความว่าการใช้อำนาจของผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครในการส่งตัวอดีตนายกไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจและการที่แพทย์ของโรงพยาบาลดังกล่าวมีความเห็นให้อดีตนายกทักษิณพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลเป็นไปโดยชอบด้วยมาตรา 55 แห่งพระราชบัญญัติราชทัณฑ์ พ.ศ. 2560 ก็ถือได้ว่าอดีตนายกทักษิณได้ถูกจัดการตามหมายจำคุกแล้ว โดยถูกจำคุกตามหมายจำคุกของศาลที่โรงพยาบาลตำรวจตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 55 ของกฎหมายราชทัณฑ์อันเป็นกฎหมายอื่นตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 89 แห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาแล้วทุกประการ ถ้าทักษิณเชื่อตามนี้ วันที่ 13 มิถุนายน เดินทางไปศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเองเลยครับ ยืดอกไปเลย ให้สมกับอดีตผู้ป่วยวิกฤตหนักเป็นตายเท่ากัน ห่างหมอไม่ได้ แสดงความกล้าหาญออกมาให้ประชาชนได้เห็น หากทุกอย่างออกมาตามที่ทนายนรินท์พงศ์ว่า รับประกัน100 บาทเอาขี้หมากองเดียว เลือกตั้งคราวหน้าพรรคเพื่อไทยแลนสไลด์สมใจอยาก มาดูฝั่งกองแฉกันบ้าง คมสันโพคง อดีตอาจารย์คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต โพสต์ความเห็นไว้ดังนี้ครับ เรามาทำความเข้าใจว่าทักษิณต้องกลับไปจำคุก ถ้าศาลชี้ว่าการไปอยู่ของทักษิณไม่ได้ปฏิบัติตามปวิอาญามาตรา 246 จะอ้างว่าได้รับพระราชทานอภัยโทษแล้วไม่ได้ 1. การอภัยโทษที่ผ่านมาเป็นเพียงหลักเกณฑ์ นักโทษคนใดเข้าเกณฑ์จะได้รับพระราชทานอภัยโทษ ไม่ใช่การอภัยโทษเป็นรายบุคคล และเป็นการตราตามวาระพิเศษต่างๆ ไม่สามารถใช้ได้ตลอดกาล 2. คนได้รับพระราชทานอภัยโทษตามพระราชกฤษฎีกาอภัยโทษ ต้องได้รับโทษมาแล้ว และได้รับการเลื่อนชั้นเป็นนักโทษชั้นดีขึ้นไป แต่ทักษิณกำลังจะถูกชี้ว่าได้รับการจำคุกตามหมายจำคุกของศาลหรือไม่ ถ้าศาลชี้ว่าการที่เรือนจำส่งไปชั้น 14 ขัดกับปวิอาญามาตรา 246 เท่ากับยังไม่ได้รับโทษจำคุก 3. ตามพระราชบัญญัติราชทัณฑ์กำหนดให้นักโทษใหม่เป็นนักโทษชั้นกลาง ซึ่งพระราชกฤษฎีกาอภัยโทษกำหนดไว้ว่าจะไม่ได้รับการอภัยโทษ 4. เมื่อยังไม่ได้รับโทษจำคุก จึงยังไม่ได้เป็นนักโทษชั้นใดเลย การเลื่อนชั้นนักโทษไม่มีเหตุเจ็บป่วยให้เลื่อนชั้น 5. เมื่อไม่ได้เป็นนักโทษชั้นใดเลย ต้องไปรับโทษก่อน เพื่อได้รับสถานะนักโทษชั้นกลางก่อน จึงไม่อาจได้รับพระราชทานอภัยโทษได้ 6. การอภัยโทษที่ราชทัณฑ์ทำให้ทักษิณไป จึงเป็นการอภัยโทษที่ไม่เป็นไปตามพระราชกฤษฎีกา เป็นการอภัยโทษที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย 7. ส่วนที่ทักษิณได้รับการพักโทษภายหลังจากได้รับการอภัยโทษให้ลดโทษก็ไม่เข้าเงื่อนไขเช่นเดียวกัน จึงเป็นการพักโทษที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายไปด้วย เมื่อเป็นการอภัยโทษที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ก็ต้องกลับไปรับโทษเสียก่อน ตามเงื่อนไข 1 ปี และไปรอการรับพระราชทานอภัยโทษครั้งใหม่ ซึ่งต้องมีพระราชกฤษฎีกาออกมาใหม่ตามวาระพิเศษต่างๆ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ ทักษิณอ่านแล้วคงไม่ไปศาลวันที่ 13 มิถุนายนแน่นอน เพราะจะสิ้นอิสรภาพแบบฉับพลัน ครับ ประเด็นข้อกฎหมายไม่หนีจากนี้ไปมากนัก แต่ประเด็นทางการเมืองผลพวงจากการไต่สวนของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง จะชี้อนาคตรัฐบาลแพทองธารในทันที จะอายุสั้นกว่าที่คิด ทักษิณกับรัฐบาลแพทองธารถูกล้อมเป็นเนื้อเดียวกันจนไม่สามารถแยกออกจากกันได้ หลักฐานเชิงประจักษ์เรื่องที่ทักษิณไม่ได้ป่วยวิกฤต ย่อมส่งผลต่อการบังคับโทษอย่างแน่นอน เพราะเป็นการเริ่มต้นบังคับโทษที่ไม่ถูกต้อง หากทักษิณหนีหรือต้องติดคุก สภาพรัฐบาลแพทองธารจะยิ่งกว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์ เพราะทักษิณเข้ามาเสือกทุกเรื่องในรัฐบาลแพทองธาร ทำให้ภูมิต้านทานต่ำเตี้ยเรียดิน ขณะที่ยิ่งลักษณ์ถูกแทรกแซงน้อยกว่า เพราะระยะทางไม่อำนวย พี่ชายดูแลไม่ทั่วถึง ยังพอที่จะเรียนรู้การเป็นผู้นำด้วยตนเอง จนสามารถอยู่ในตำแหน่งได้เกือบ3 ปี แต่แพทองธารนั้นต่างออกไป แน่นอนครับ แพทองธารจะอยู่ในภาวะช็อก ความใหม่ในการเมืองและระยะเวลาการดำรงตำแหน่งไม่ถึงปี แต่ต้องมาเจอสถานการณ์วิกฤตหนัก ห่างพ่อไม่ได้ เป็นตายเท่ากันนี้ จะหันหน้าไปพึ่งใคร ภูมิธรรมไม่ใช่พ่อ ไม่อาจทำแทนได้ทั้งหมด แพทองธารจึงต้องเจอสถานการณ์ที่ยากลำบากกว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์อย่างแน่นอน เพราะยังไม่ได้เรียนรู้การเป็นผู้นำ ขณะที่พรรคร่วมรัฐบาลอย่างพรรคภูมิใจไทย ซึ่งกำลังขับเคี่ยวกับพรรคเพื่อไทยอย่างหนัก จะได้ประโยชน์จากการไม่สามารถอยู่ดูแลพรรคเพื่อไทยอย่างใกล้ชิดของทักษิณ สงครามเย็นระหว่างแดงกับน้ำเงินจะพลิกโฉมทันที เป็นเรื่องยากที่พรรคเพื่อไทยจะเข็นนโยบายที่มีความสุ่มเสี่ยง ไม่ว่าจะเป็นแจกเงินหมื่น คาสิโน พนันออนไลน์ เพราะแรงขับจากทักษิณไม่เพียงพอเสียแล้ว เปรียบเทียบให้เป็นบวกหน่อย สภาพอุ๊งอิ๊งไม่ต่างจากหนูน้อยหมวกแดงในดงหมาป่า เมื่อคนตัดไม้ไม่อยู่เสียแล้ว จะร้องตะโกนให้ใครช่วย แล้วจะมีคนช่วยหรือเปล่า หรือช่วยยำ อุ๊งอิ๊ง หนูน้อยหมวกแดง